สวัสดีค่ะ jk มาแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราพามาชมกับ Toyota Corona นะคะ รถเก๋งบ้านๆนะคะ มีเล่มพร้อมโอนค่ะ รถยนต์ปี เก้าห้า เกียร์ออโต้ ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สีสันรอบคันสวยนะคะ แอร์เย็น เครื่องดี ภาษีไม่ขาดค่ะ เป็นรถบ้านแท้นะคะ ไม่เคยติดแก๊สค่ะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินล้วนเลยนะคะ ด้านหลังอุปกรณ์ช่วยเหลือครบๆค่ะ คันนี้สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ขับขี่ทางใกล้ทางไกลได้สบายค่ะ ภายนอกภายในสวยสะอาดพร้อมใช้เลยทีเดียวนะคะ รถอยู่ที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ เป็นรถบ้านแท้นะคะ เล่มพกพร้อมโอนเลยค่ะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจเจรจาต่อรองคุยกับผู้ขายได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ ถูกใจนัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ แนะนำให้นัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ